โอ้ อีจิกหัวบ่ได้เว้ย อีจิกหัวค่อยบ่ได้ว่ะ มันตานเห็นไหม น้ำกลัวมันตานครับลงเลย อีจิกหัวเข้าดีฮะ มากูจำได้ดิ
วันนี้เราก็มาดูภาพบรรยากาศ ทำรอบนอก อยู่บ้านเฮามันมีหมาจิ้งจอกอยู่เด้เนาะ หมาจอกไหม
มีหลายภูพุ่นนะ
โอ้
โอ้ย ภูลงมาพี่
แม่นๆ หอนแถววัดนี่เต็มหนึ่งว่าซั่นเนาะ
มันลงมาวัดนี่แหละอาจารย์
แม่นๆ
ลงมาพี่แซวเป็นฮู้ฮู้ใหญ่ครับ
โอ้ ภูลงมาฮอดดอกครับผม ไปกินไก่มากินอยู่พู้นเนาะ
บ่ มันลางทื่อๆ ว่ามันเด็กน้อยฮ้องซั่นเนาะ ว้าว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 อยู่
นี่ลงมาฮอดที่ขันบนพี่ เสียงเมาพี่
กินไก่นั่นพู้น
ไปเบิดของมันบ่ย่านหมาบ้าน
โอ้
ย่านไปทำหมาบ้าน มันลงมาบ้านย่านมัน
มันหน่อยลงมาจากภูนี่
มันบ่ย่านหมา
ว่ามันเสียงเด็กน้อยไห้ทีแรก ทั้งไห้ทั้งก็มีแล้วห้อย
อาจารย์อยู่วัดเองได้ยินตัวนี่ อยู่ภูด่านเสือนี่
แม่นๆ มันลงมาตีนวัดนี่เด้
แม่นครับ แม่นลงมานี่ล่ะ
แม่น
มันหลายแท้เนาะ
หมาจอกหลายเติบอยู่แม่นบ่
โอ้ หลาย
กลางเว็นมันอยู่ไสบัด มันอยู่ฮูติ
เข้าถ้ำเข้าฮู
เจ้าป้าบ่ฮู้นี่เด้ ผมมา
มันเข้าถ้ำเข้าฮู มันถ้ำมันฮู
อ๋อ
แล้วคนไปหากินเห็ดกับหนองบ่เห็นมัน
บ่เห็นเด้ มันอยู่ฮูเนาะ
อยู่ฮูอยู่ถ้ำ มันเป็นอยู่ โอ้ย คน แล้วมันก็ คนเห็นกัน คนไปกินเห็ดไปทุกกองมาคน
แต่ว่าออกกลางคืนเนาะ
กลางคืน
หางมันเป็นพัวดอกอาจารย์เลย หางมันสิดก หางมันสิดกเป็นสี่
ตัวน้อย
ๆ โอ้ยเนาะ
สีมน
คันตัวหมา อันตัวพ่อมันก็บ่ว่าใหญ่กว่าหั่น มันโคตรใหญ่ ตัวมันใหญ่กว่านั้น
ตัวเท้าเอามน
ใหญ่กว่านี้เลย
มาได้ไสอีกอันนี้ ฮะ มาได้ไสอีก ฮะ
โคตรใหญ่เลย
มาแต่ไส มาแต่ไส หมาไผแหละนี่ บ่แม่นหมาจอกบ่นี่ คือจ่อยแท้
โอ้ยให้มันตัวเนี่ย
ฮะคือจ่อยแท้ล่ะ
แดง
มันมาแต่ไสอีกบ่แม่นตัวนี้บ่หากัดไก่ฮะ ฮะหมาไผแหละนี่
จักมาไปเหรอ
งูตัววัดอยู่
ข้างหลังอ่านจ่อยแท้บ่ได้กินข้าวแล้วหลายมื้อแล้วหมอนี่ อยากอยู่วัดบ่ฮะ จ่อย ไป ไปไปไป มาแต่ไสมาแวะ บ่มีข้าวให้กินแล้วไปคืนมื้อหาเจ้าของไป แหม
ได้จำโอ้โห
่
ได้
ได้แล้ว
จ่อยแท้คือจ่อยแท้บ่ได้กินข้าวจักมื้อแล้วหึ
มีชุดน้ำเล็กมาน้ำ
มาผมบอกเขา
หยัง นะ หมาไผวะหมาไผวะ เอ้าโดดโดด โดด มันมาลึงไว้แท้มาลึงกันไว้แท้ มาลึงกันไว้แท้หมอนี่
เออ ของเขาดูบาสมีละ ดูบาสมีละกันนี้ละตรงนี้ครับกันนี้ละ ฮะ มันอันนั้น
มันหนา
บอกแกมันหนาของเรา
มันหนา ยาวเนาะ
พระคมมันมากนะแกมันคมมันหนาต้องละมันต้องหาบางๆผม มันจะลงดี
หมาใครไม่รู้ มันวิ่งผ่านมา
ย้อนไปเกียร์กันนะไปเกียร์
วิ่งผ่านมาจ้อยๆพร้อม
แต่ว่ามันนักทีได้เหรอ ครับ
แต่แกมันออกมาจะลงดีกว่าอยู่เนาะ
เทเรียบร้อย
แกมันออกมาจะลงดีกว่าอยู่ป่ะ
ศาลา
มันไม่ไปจับหรอก
อันนี้กำลังขุดทำรอบนอก
เขาเนี่ยรถเที่ยว
คือตำ ขี้แห่ตึบๆ
รถเที่ยวตลอดทางเส้นนี้
ใคร
ลง
แล้วคุณจะเชื่อมึงตาย ไม่ใช่ว่ามันเลยกัน พูดหัว
ไผ บ่มีข้าวให้กินเด้บ่มีข้าวให้กินเด้ ฮะบ่มีข้าวให้กินเด้ บ่มีข้าวให้กินเด้ มาแต่ไสมาแต่ไส คือจ่อยแท้ ฮะคือจ่อยแท้มาแต่ไส บักลังอ่าน บ่มีข้าวให้กินบ่มีข้าวให้กิน ไปกลับบ้านกลับบ้านไป กลับบ้านไป โดดโดดมาขอมือ ขอมือ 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 ขอมือ
เดี๋ยวพ่ออาจารย์ห้องน้ำไหม แต่ว่ามึงนี่รถเยียบลูกงูมึงนี่เนาะ ห้องน้ำลูก เอา คุณท่านที่บ่ทัน
ตายแล้วบ่ ตายแล้ว
ใครแล้ว
ก็ออกไปได้อยู่
ฝนบ่ตกมาบ่เฮ็ดแน่นเลยว่ะ
มันบ่น่าจะความร้อน
ลงแล้ว
แต่ว่ามันจะนั่งกับน้ำนี่มันจะตัด
มันแกนอยู่บ่เฮ้ย คือดินคือยังซุ่มอยู่มันดินเหนียวหรอมั้ง
โอ้ยดินเหนียว ดินเกมอัดได้ รถเที่ยวตลอด
รถเหยียบเนาะทางเข้าเว้ย
คนชอบ อัดได้ หน้าแรกเขาก็ซับได้เลย
หน้าแรงนี่เสียมดีดเลยดิ ติ้งติ้ง
หน้าแรง
เอ๊ะมาอีกแล้วมาหาอีกแล้ว มาหาอีกแล้วมาหาอีกแล้ว มึงอยากอยู่นำบ่เดี๋ยวนี้ฮะมึงอยากอยู่นำบ่เดี๋ยวนี้ อยากอยู่นำบักถุงเงินบ่ฮะ อยากอยู่นำบักถุงเงินบ่
มันเทข้างเลย
อยากอยู่นำบักถุงเงินบ่เดี๋ยวนี้คือลึงกันไว้แท้ มันเคยเป็นพี่น้องเฮาบ่เฮ้ย ย่างตามเลยบัด ตาย ไปเมื่อเด้อเมื่อเฮือนเด้อ เขาสินำหาไป มาแต่ไสฮะ มาแต่ไสเฮือนตัวอยู่ไสฮะ อยากอยู่วัดบ่เดี๋ยวนี้เฮ้ย คือมาตามกันคักแท้ อยากอยู่วัดติ อยากอยู่วัดนำติ มันคือมาลึงกันไว้แท้หึ โอ้พี่น้องเฮาได้หมอนี่เป็นพี่น้องเฮาได้หมอนี่ไป
บ่ได้
บักปากดำ ทำรอบนอกครับ รอบข้างเนาะ รอบนอก2 เมตร 50 พอดีได้เดิน ศาลาตรงนี้ก็ เทแล้ว เทปูนเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ด้านนอก ด้านนอกด้านข้าง นี่รอยถุงเงินด้วยนี่ เทเสร็จถุงเงินมาประทับตาให้ละ ผ่าน <laughs> อิหยัง โอ้ยบ่ยอมไปใส่แล้วบาดนี้เนาะอยากอยู่นำเด้นี่นะ อยากอยู่นำเด้หมอนี่แม่นบ่ โตมาแต่ทางใด โตมาแต่ทางใด โตคือบ่ย้านเฮา หึ
เอากัน
ให้รู้หมาใคร เดินผ่านมาแล้วก็ มาทำความคุ้นเคยเลย แล้วก็ ไม่ไปไหนด้วยเนี่ย ติดเลย เห็นบ่เห็นบ่ เห็นบ่ บ่ได้กินข้าวจักมื้อแล้วคือจ่อยแท้วะหึ คือจ่อย บ่ได้กินข้าวจักมื้อแล้ว คือจ่อยแท้ จ่อยจ่อย
จักรยานไป2,000 3,000เนี่ย มันไม่บวก
เป็นหมาจรจัดแม่นบ่
3,000
เป็นหมาจรจัดแม่นบ่ หึ
3,000
บ่มีเจ้าของแม่นบ่ไปเรื่อยๆแม่นบ่ <laughs> เขาวิ่งมาแต่ไหนไม่รู้ แล้วเขาวิ่งมาหา วิ่งมาไปไหนไม่รู้ทีนี้ไม่ไปไหนเลยทีเนี้ย ไม่ไปไหนเลยทีเนี้ย สงสัยอยากอยู่วัดด้วยละ ไม่ไปไหนเลย
นี่เป็นน้ำพักน้ำโรงเรียนแบบนี้
ถุงเงินเห็นไม่ได้ มันจะไล่กัดเลยเนี่ย
ที่วัดน้ำโรงเรียน
อันเดเดมาแล้ว โอ้ บ่แม่นรถน้ำแข็งตัว โอ้ คือแล่นเร็วแท้ เทพื้นแล้วเนาะ โยมน้อย เทพื้นแล้ว เสร็จเรียบร้อย เหลือทำรอบนอกตอนนี้ กำลังทำรอบนอก
ร้าน สร้างร้านไหน ร้านไปที่ร้าน
ร้านแววปวี
วันเสาร์คือวันนี้ก็มาร้านแล้ว วันเสาร์
ได้ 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 มีอยู่ มาอยู่ เทพื้นแล้วเนาะ ก็จะเหลือไล่ไฟ ระบบไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าก็จะขึ้นฝ้า ขึ้นฝ้าแล้วก็ปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องก็เป็นอันว่าเสร็จนะ <laughs> ค่ากระเบื้องกับค่าช่างรวมๆ แล้ว 200,000 บาทนะ ท่านใดอยากร่วมเพิ่มเติมก็สามารถร่วมได้ <laughs> กระเบื้องก็กระเบื้องอย่างดีเนาะ ใช่ กระเบื้องอะไรไม่รู้ แต่มันเป็นลายน้ำ ลายหิน ใกล้เสร็จแล้วเนาะ เหลือไฟ เหลือฝ้า ฝ้าก็จะทำแต่ตรงกลางพอแล้ว ไม่ทำหรอกตรงนี้ ตรงนี้ไม่ทำหรอก ก็จะทำตั้งแต่ตรงกลาง ก็ใช้ได้แล้ว
เป่าใส่
เป่าที่เขาเรียนมาเนี่ย เป่า
เด้ คนละเป่าเลย คนละลูก เป่าแล้ว มาดูเป่าแล้ว เป่าไปเลย ไปเป่าไป
เดี๋ยวก็ต้องดูงบอีกทีเนาะ ฝ้าเนี่ยมันจะได้ ทำไหมเนาะฝ้าด้านตรงนี้ แต่ว่าตรงกลางได้ทำแน่นอนเพราะว่าสั่งมาแล้ว ไดใส่จนห่อนว่าซั่นจนทอเปื่อยเบิดว่าซั่นครูบาเพิ่นว่า
อยู่พี่บ่
แม่น
มันแรงแห้งนี่ครับมันเป็นยังไม่แข็งแรงดัง ผมลงไปเอาถัง
บ่มันอันนี้ ข่อยว่ามันอันลมบ่เต็ม มันต้อง
เขาบ่เต็ม
บ่มันต้องไล่ลมใหม่
ผมก็ว่าอยู่ มันจะเขียนอยู่ ไอ
ติมบ้านนาจารย์
บอกคุณไล่น้ำมาเลย
ครูบาอันโยตัวเพิ่นเอ็ดอยู่หั่นจักสิเอ็ดเป็นบ่เป็นล่ะ
ไล่มา เอากุญแจอยู่ กุญแจไปที่ได้ผมเห็นมาอีก
มันต้องไล่ลมออกใหม่คั่นมันฮ้อนจังซั่น
เดี๋ยวจะบอกไปครับ อ่านคุณพูดยังไง เดียวนี่แหละอ่านคุณพูดยังไง ได้อยู่นะ
ถุงเงินฝากรอยไว้พื้น ฝากแล้วนี่รอยถุงเงิน โอ้จะอีหยังเหรอหมอนี่มันบ่ไปไสแล้วเนี่ยนะ บ่ไปไสแล้วบ่กลับบ่เมือบ้านแล้วบาดเบิ่งแล้วมันสิเป็นมาวัดเด้บาด ไป บ้านอยู่ไส บ้านอยู่ไส มันอยากอยู่วัดนำเด้เนี่ยมันอสอมันอสอไป อยากอยู่วัดนำบ่ อยู่อสอ ตอนนี้ก็ ใช้งบประมาณ ไป เกือบ 800,000 แล้วเนาะ เปลืองมากเลย เปลือง นึกว่าจะหมด 2-3 แสนเหมือนกัน ถ้าจ้างช่างก็แพงนะ ถ้าทำเองก็ไม่เยอะ จ้างช่างอยู่ ค่าช่างมันก็ปาไป 300,000 400,000 ละ
บ่ครับนอนเลย
ช่วยรับ
ของจอยไว้จะพูดต่อไปให้เลยต่อไป ถูกตราอย่างนี้
ต่ำไปเท่เลย
เอา ไปซื้ออัน เครื่องดื่มมาสู่กันกินเด้อ เอ็มลงเอ็มร้อย ไอ้ ซื้อพวกเอ็มร้อยพวกสปอนเซอร์แล้วฮ้อนเนาะ
บ่มีดอกหม่องตั้ง
อ่ะ200โลด ซื้อมันเบิดโลด น้ำชงน้ำแข็งพุ่นน่ะ
ไปซื้อมาเอาซื้อเอา
เอาอยากหยังซื้อมาโลด
เอาเทียมมาคุยเขาก่อน
คาราบงคาราบาวมื้อนั้น
บ่เทียมเนาะเอาไว้ให้เราบ่เทียมมาเขาอีกเขาเขาจะเขาเมื่ออยู่
บ่เข้ามาบ่
บ่ได้มาเลย
คือบ่มานำ นี่เขาว่า
อ้าวประตู3 เมตรมัน พอดีอยู่เนาะ
มันเฮ็ดวัดแล้วบ่ซ้ำนี่ บ่ฮู้
แล้วก็อาจารย์
ประตู 3 เมตรวัดแล้วบ่
ครับนะครับศูนย์กลางหมู่ที่อาจารย์นี่ครับ ครับ จากนี้มานี่ละ150จากนี้ไปฮอดเส้นแดงนะครับ150 3 เมตรครับ นี่ครับอาจารย์3 เมตร
อ้าวได้
3 เมตร
พอดีอีกเนาะบ่ใหญ่บ่น้อยเนาะ3 เมตรเนาะประตู
บ่น้อยครับ
ประตูทางเข้า
เขาเอาหนึ่งว่าใส่มาเทแบบ
ฮะ
พวกแบบมาใส่มาเท
นั่นเด้ไม้แบบอยู่
บ่มันเป็นแบบเหล็กบ่ได้แบบเป็น
ไม้แบบไม้สีดำหั่นแหละ
ที่ว่ามันเลย ว่าน่าอยู่ตรงนั้น
ไม่เป็นไร เดี๋ยวควัดเอาเลย ควัดเอาก็ได้เลย
นี่ผมอยู่
ควัดเอาก็ได้เลย เสียอย่างเดียวนะอาจารย์เลย บอกว่าต้องอาจารย์เสียอย่างเดียว เสียแต่เสาว่ะ สั่น เนี่ย เมตรหนึ่งนะ
โอ้ บ่ยาก มีวิธีเฮ็ดอยู่ ก่อขึ้น ก่อโกบขึ้นอีกก็ได้ตั๊ว ก่อใหม่ ไล่ก่อใหม่เลย ฉาบอย่างดี เฮ็ดต้นใหญ่ๆ กว่าเก่า
พายุเรื่องแบบนี้ งามงาม
แม่นพุ้นแล้ว
งามคักเลยครับ ถ้าเราเหล็กก็งาม ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวให้ทางงาม
ก็อยากได้รุ่นพุ้น เอ้ย วันนั้นมันเตี้ยโพด หมาโดดจอดเท่านั้น ส่ำนั้นเนาะ
เนาะ เมตรหนึ่งครับนี่ ถ้าไม่รู้ สุดยอด โอเคต่ออาจารย์ งามคักเลย หัวนี่งามเลย
ยังว่ามันสั้นเพราะว่าอยากได้เมตร 50
ฮะ
ถ้าเมตรหนึ่งเลย
แต่ว่า
เมตรหนึ่งนะ
จังว่าเฮ็ดจังได๋วะ มัน
เปลี่ยนใหม่บ่อาจารย์
เปลี่ยนได้แล้ว มันจะสร้างของเขาเลย
สร้างเอาไปไว้เฮ็ดอย่างอื่นซะ
เมตร 50 พอดีติ
งาม เมตร 50
เออ ต่ำ
งาม
เออ รุ่นนั้นหรอก
งาม
แต่ว่าเมตร 50 มันบ่มีตีนเด้ มันเป็นบ่าเด้
เป็นบ่าตัดเอาบ่ามัน มันสูงอยู่แล้วเหรอ ตัดบ่าออก ตั้งโอ้โห ปูนติดเฮ็ดบ่า อัดบ่าเลย
ตั้งตีนยาก
ฮะ
ตั้งตีนยากอีก ตีนบ่มี
สมมุติว่าเมตรหนึ่งนี่สิมาต่อเสาขึ้น ต่อ อาจารย์เอาว่าสิต่อเสาบ่อาจารย์
บ่ต่อแล้ว ก่ออิฐขึ้นใหม่แล้วก็เทเลยแหละ เทโกบลงอีก แต่ว่ามันสิเสียเงินหลายอย่างหลายเทื่อแหล้วเนาะ แต่ว่ามันก็
พูดได้ก็ได้อยู่ คันอาจารย์จะต่อก็บ่ยากแล้วเนาะ แบบไม้อัดดำเฮาเด้
เออ
ตีบล็อกเลย ตีบล็อกแล้วก็ซบลงเสาเลย ก็พอมันพอดีแล้วก็เทปูนลงไปเลย
อ๋อ
พอแต่ว่าเหล็ก
เออ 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 แม่น แม่น
ปูขึ้นมา เฮาก็ต่อเหล็กขึ้นมาเอา
เอาถูก
เฮ็ดบล็อกเหล็กไม้ดำเฮาอะ
เฮาเทแล้วเฮาก็เสียบเหล็กลงเอา
แม่น
มีแบบเอา
มา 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 คือเสาเฮาสุดส่ำนี้เนาะ เมตรหนึ่งจังซี่กะ จังซี่กะ เฮาก็บล็อก เฮาก็ให้มันเดินมาลงเพียงมันอมไว้ เฮาก็มัดไว้ได้ไหม เพราะว่าบล็อกไม้เฮามันก็ขึ้นนำเสาปูนไปเลย
เพราะเฮาตั้ง
เอาบ้านนั้น
เฮาตั้งเสาใหม่เลยแหละ เอาบักหญ้าหนาใหญ่เห็นว่าเก่าไหม
โอ้
อ๋อ
สร้างมาแต่ลุ่มเลย
ตั้ง
เฮ็ดหน้าใหญ่
มันสิงามหวา มันต่ำหวา ว่าขุดอยู่ในกลุ่มหวา
แต่ว่า
สั่นอยู่
ก็เฮ็ดเป็นแนวไว้ซะก่อนก็ได้ เดี๋ยว
แล้วก็มาเป็นด้วยความว่าเขาว่าได้ศาลาเท่านั้นแหล้ว
มันเตี้ยต่ำอีหลีล่ะ ศาลาอยู่ทางขึ้นก่อนยังไม่รู้ แม่นแล้ว แม่นแล้ว ศาลาอยู่ที่ใหม่ ที่ใหม่นะ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่วัดนะ เป็นสถานที่ใหม่ เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดูใหม่เนาะ เดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดูใหม่ว่างๆ ก่อนเนาะ